จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสสส.และมูลนิธิสร้างเสริมวิถีบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ พร้อมด้วยหน่วยงานภาคี สานต่อสร้างต้นกล้าในภาคอีสาน หวังให้เด็กไทยมีโภชนาการสมวัย สุขภาพดี มีจิตสาธารณะ และส่งผลให้การเรียนดี เป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคม ช่วยพัฒนาบ้านเกิดและประเทศไทยในอนาคต โดยน้อมนำแนวทางการทรงงานที่ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง ตามโครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักโภชนาการ มาดำเนินงานขับเคลื่อนในจังหวัดสุรินทร์ พัฒนาโรงเรียน 6 แห่งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ขยายผลไปยังโรงเรียนข้างเคียงอีกกว่า 30 แห่ง คาดว่าจะช่วยพัฒนาด้านเกษตร อาหารและโภชนาการในโรงเรียน ครอบคลุมนักเรียนได้เพิ่มขึ้นอีกเกือบ 5,000 คน และสร้างชุมชนให้เป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยสู่โรงเรียนได้มากขึ้นกว่า 40 ชุมชน ในปี 2561 จากการพัฒนาโครงการศูนย์เรียนรู้เด็กไทยแก้มใส ตามรอยเจ้าฟ้านักโภชนาการ ของมูลนิธิสร้างเสริมวิถีบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ร่วมกับหน่วยงานทุกฝ่าย ในพื้นที่ภาคอีสาน 44 โรงเรียน พบว่าเยาวชนภาคอีสานที่มีสัดส่วนปัญหาภาวะโภชนาการด้านเตี้ยและผอมมีสัดส่วนลดลง นับว่าการดำเนินงานตามรอยพระยุคลบาท เป็นผลสำเร็จอย่างน่าพึงพอใจ นักเรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตในการทำการเกษตรด้วยตนเอง ส่งต่อวัตถุดิบที่มีคุณภาพเข้าโครงการอาหารกลางวัน นักเรียนจึงได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ปลอดภัย พร้อมทั้งมีกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ จึงมีพัฒนาการทางร่างกายทุกส่วนดีขึ้น ผู้บริหารโรงเรียนในระดับประถมศึกษาทั้ง 6 แห่ง อันได้แก่โรงเรียนบ้านโคกจำเริญ โรงเรียนบ้านท่าศิลา โรงเรียนอนุบาลลำดวน โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก โรงเรียนบ้านหนองยาง และโรงเรียนบ้านจอมพระ จะน้อมนำแนวพระราชดำรัส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเน้นย้ำความสำคัญของอาหาร และโภชนาการในสถานศึกษา ให้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยเสริมสร้างเด็กไทยให้มีศักยภาพเต็มตามความคาดหมาย และที่สำคัญคือความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย โดยมีโรงเรียนและนักเรียนเป็นเป้าหมายหลัก เพื่อขยายต่อไปยังครอบครัวและชุมชน ไปดำเนินการให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น
ครับสำหรับโครงการเด็กไทยแก้มใสเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งสมาคมโภชนาการและก็สสสนะครับรวมทั้งกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับและเราตระหนักถึงปัญหาโภชนาการในเด็กนักเรียนไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีปัญหาทั้งอ้วนทั้งผอมนะครับแล้วที่สำคัญคือเราได้น้อมนำเอาพระราชดำริและก็ประสบการณ์ที่สมเด็จพระเทพนะครับได้ทรงงานตลอด 30 ปีนะครับเกี่ยวกับภาวะโภชนาการในเด็กนะครับตอนนี้เราทำได้ทั้งหมดเนี่ย544 โรงเรียนนะครับ โดยที่ 122 โรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ โดยที่การดำเนินงานเนี่ยเราก็สกัดความรู้มาได้ในทั้งหมดเนี่ย8องค์ประกอบนะครับ ซึ่งทั้ง 8 องค์ประกอบนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่เป็น ระบบจัดการอาหารภายในโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เกษตรนะครับ การปรุงอาหาร การทำกับสหกรณ์นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยทำให้เกิดภาวะโภชนาการในเด็กเนี่ยดีขึ้นเนี่ยนะครับ
โครงการนี้เป็นประโยชน์และสำคัญยิ่งต่อสุขภาพของเด็กไทย ไม่เพียงแต่จะได้รับโภชนาการที่ดี ครบถ้วนปลอดภัยเท่านั้น ยังรวมถึงความสุขที่เด็กๆควรจะได้รับ การได้เรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น การทำนา ปลูกข้าว ปลูกผัก เพาะเห็ด เลี้ยงไก่ เป็ด หมู ปลา กบ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และการแปรรูปอาหาร ที่บูรณาการทั้งด้านพุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพลศึกษา สุขศึกษา ทำให้เด็กเห็นคุณค่าในตัวเอง จึงเกิดความสุขส่งผลต่อภาวะร่างกาย ทั้งนี้ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากวัดและชุมชน ในการพัฒนาร่างกายและจิตใจของเด็กๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ